สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้โอ้ย วันจันทร์นะครับหลายคนก็เป็นวันหยุดเนาะวันจันทร์ที่1พฤษภาคมนะครับเริ่มเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับกับส่องไกลเหมือนเดิมเนาะก็ เดี๋ยวเราจะแบ่งวันนี้พูดคุยกัน2เรื่องนะครับเรื่องแรก ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โคตรมัน มันแม่งทุกลีกไอ้เหี้ยก็ต้องขอโทษที่ว่าบอลไทยลีก1หรือว่ารีโวไทยลีกเนี่ยมันผิดคาดกัน แทบจะทุกคู่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่มันเหลือเชื่อแต่อย่างที่บอกว่าประจวบมี แรงบันดาลใจมากกว่า BU เห็นไหมสุดท้ายประจวบชนะ BU นะครับก็มีแม่นๆอยู่นิดหน่อยแต่ที่เหลือก็ หักปากกาเซียนเป็นหลายคู่แต่ที่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะดูไทยลีก2เมื่อวานต้องดูเป็นไงดู นครปฐมครับก็ตามเนื้อผ้าครับ ได้3แต้มสำคัญแล้วกันนะแล้วก็ได้จุดโทษ ด้วยนะครับแล้วก็ได้แชมป์ไปนะครับเป็น ก็ถ้าเกิดมองกันตรงๆพูดตามมุมมองตัวเองนะพูดตามความรู้สึกพูดตามแนวคิดเลยไม่ได้มี เรื่องของเหตุผลต่างๆมาเกี่ยวข้องผมว่าเอาไล่ตั้งแต่อันดับ1ลงมาจนถึงอันดับที่ ไม่ได้ไปฟุตบอล ในรอบเพย์ออฟเลยนะครับพวกแพร่พวกนครศรียูไนเต็ดเนี่ย เอาจริงนะผมว่า นครปฐมเนี่ยพร้อมสุดแล้วพร้อมที่สุดที่จะเป็นทีมในไทยลีก1ในปีหน้าครับถ้าวัดจากทั้งคุณภาพทั้ง เบื้องหลังของทีมทั้งเม็ดเงินงบประมาณการปรับเปลี่ยนสนามแล้วก็นักเตะผู้เล่นเนี่ยว่า นครปฐมพร้อมสุดนะครับโอเคนักเตะเป็นดาวรุ่งเยอะเป็นเด็กๆเยอะอันนั้นส่วนหนึ่งเข้าใจแต่ก็เอาตามองค์ประกอบรวมเนี่ยนครปฐมปีนี้สมควรที่จะขึ้นชั้นขึ้นไปนะครับก็ ไม่มีใครคาดคิดว่าคอนปฐมจะขึ้นหรอกเพราะว่าเอ้ยเฮียแม่งทีมเล็กไอ้สัตว์ชนะ 1-0 ไม่เคยทำฟุตบอลมันๆสักทีทำฟุตบอลเน้นผลอย่างเดียวเลยแต่พอดูเกมล่าสุดนะครับก็เห็นว่าเล่นบอลด้วยแรง passion เล่นบอลด้วยความพยายามแล้วก็ ที่ผมชอบคือแฟนบอลเขาเยอะนะครับ ถามว่ามันเยอะเกมเดียวแหละนะครับเกมเล็กๆถ้าเกิดนครปฐมเจอกับทีมไหนดีวะเจอกับ เคลเม่ FC เงี้ยเจอทีมหัวดอมันก็ไม่มีคนดูแต่คือว่า พอมันเป็นเกมสำคัญเนี่ยคนดูเยอะซึ่งปีหน้ามีเกมสำคัญแน่ที่ในรีโวไทยลีกเตรียมจัดกิจกรรมได้เลยคือนครปฐมเจอราชบุรีรับประกันเกมนี้เดือดเลือดสาดแน่นอนนะครับก็ ต้องบอกว่า เดี๋ยว พวกเขาขึ้นไปเนี่ยก็เป็นทีมที่พร้อมสุดแล้วนะครับทั้งในแง่ของงบประมาณเรื่องของทีมอะไรเงี้ยมันพร้อมสุดแล้วก็ต้องให้เขาไปนะครับส่วนทีมที่ขึ้นชั้นมาเป็นตราดเป็นอะไรเงี้ยแต่ผมแค่บอกว่าเมื่อวานถ้าเกิดใครคิดจะดู ไทยลีก2ครับผมว่านครปฐมจ้าบสุดเป็นไงแจ่มนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมี Monday Night อยู่1คู่นะครับก็เน้นๆเลยคือเลสเตอร์จากเอเวอร์ตันผมขอยกแค่เกมนี้เป็นเกม ที่โคตรพ่อโคตรแม่มีความหมายแล้วกันแล้วก็เป็นเกมที่น่าดูโอเคมันเตะดึกอาจจะมี กินเวลาการนอนตื่นเช้าของพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เริ่มกลับมาทำงานของใครหลายคนที่หยุดวันจันทร์วันนี้ไปแล้วแต่ มันน่าดูอ่ะเฮียเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันคือมันเอาตามฟอร์มตามทรงคือเหลวแหลกทั้งคู่นะครับเอเวอร์ตันก็มาได้เรื่องเลสเตอร์ก็3วันดี4วันไข้โอเคมีดีนสมิธเข้ามาแล้วแบบว่าดูมีมิติของทีมที่ต้องการ struggle หรือว่าดิ้นรนหนีการตกชั้นแบบเต็มตัวขึ้นมาจริงๆเข้าใจได้แต่คือเอาความฟอร์มรวมๆเนี่ยแม่ง เหี้ยมากนะครับไม่โอเคเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเกมนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ว่าใครจะเหี้ยน้อยกว่าแล้วกันนะครับก็เบื้องต้นนะครับมองตามทรงมองตามเนื้อผ้านะครับก็ดูแล้วเนี่ยเลสเตอร์ดู ภาษีดีกว่านิดๆนะครับในแง่ของการกลับมาของเจมี่วาร์ดี้การ ที่เจมส์แมดิสันกับฮาร์เวย์บาร์นยังอยู่นะครับถ้าเกิดยังอยู่ก็ยังโอเคอะพวกเขาถ้าเกิดมอง ในแง่แบบเห็นแก่ตัวแล้วว่าเขาต้องเล่นเพื่อตัวเองเผื่ออนาคตจะมีทีมสนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเกิดฮาร์เวย์บาร์นหรือว่าเจมส์แมดิสันเนี่ย ไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยไอ้เหี้ยปีหน้าก็ต้องหาทีมใหม่แล้วนะครับหรือว่าสโมสรต้องขายเพื่อพยุงทีมแน่เลยและ2ตัวเนี้ย น่าจะเป็นเป้าหมายแรกๆของทีมนะครับก็เลยคิดว่างานนี้ มันมีความเป็นไปได้ว่าเขาต้องโชว์ฟอร์มหน่อยนะครับก็เชื่อว่าเลสเตอร์ดูดีกว่านิดนึงฮาร์เวย์บาร์นส์เจมส์แมดิสันแล้วก็ไอ้เจ้าเจมี่วาร์ดี้นะครับส่วนฝั่ง เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าเอเวอร์ตันเขา ผู้เล่นกลับมาครบนะทั้งเกมรุกอย่างโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยนะแล้วก็อีกมากมายในทีมเนี่ยกลับมาเป็นองค์ประกอบในทีมที่ครบแล้วนะครับแต่ทว่ากับฟอร์มไม่ดีนักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีนะครับทาง เอเวอร์ตันตอนนี้ปวดกระบาลแทนเลยก็ ผมเลยคิดไม่ออกว่าเชียร์คู่นี้เชียร์ใครดีวะผมมองว่าเกมนี้ครับผมขออนุญาตดูให้คู่นี้เสมอกันซึ่งถ้าเสมอเนี่ย ผลดีมันจะไปตกอยู่กับทั้งฟอเรสต์ตกไปอยู่กับทั้งลีดส์ยูไนเต็ดที่ แอบหวังอยู่เหมือนกันว่าจะไม่ตกเนี่ยมันก็ เป็นไปได้อยู่นะครับแต่ถ้าเอาส่วนตัวนะผมอยากให้ทั้งสองทีมอยู่ต่อทั้งเลสเตอร์ทั้งเอเวอร์ตันอยู่ต่อยิ่งเอเวอร์ตันเนี่ยพวกเขา อยู่พรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่ปี195กว่าไอ้ที่อยู่มานานแล้วอะก็ไม่อยากให้ตกนะครับอยากให้เป็น ทีมสีสันของพรีเมียร์ลีกต่อไปก็เชียร์ทั้งสองทีม เอ๊ะแล้วคุณต้องเชียร์กันไหมวะเสมออะเสมอขำๆไม่เหลืออีกประมาณ 4-5 เกมสุดท้ายแล้วเร้าใจหน่อยครับผมให้คู่เสมอกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้เกม Monday Night จริงมันมีพวกเกาโชเซเรียอาแล้วก็มีลาลิก้าสเปนอยู่นิดหน่อยแต่ผมขอพูดแค่ Monday Night คู่นี้คู่เดียวพอเลสเตอร์เจอเอเวอร์ตันจะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์เสมอแบบเร้าใจนะครับถ้าเกิดท่านใดจะต้องดูความน่าจะเป็นดูความเป็นไปได้ด้วยเนี่ยก็คงจะ ยากหน่อยเนาะผมว่าเสมอดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ฝากนะครับผมสวัสดีครับพรุ่งนี้เหมือนเคยนะครับจัดเต็ม